สุภาพดำทั้งสองข้างนะครับ หัวหน้าส่วนราชการเรียนเชิญท่านด้านหลังท่านผู้ว่าการจังหวัดน่าน
ในพิธีกล่าวถวายอาลัยนะครับ
และประชาชนชาวจังหวัดน่านทุกหมู่เหล่า ต่างรู้สึกทุกโศกและอาดูรปฏิบัติหน้าที่ราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติไพศาลวิมลรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
เป็นพระราชกุศล จากนั้นครับเรียนเชิญทุกท่านร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ถวายความเคารพแด่องค์พระ ครับและลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
ในวันนี้ครับวันที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช